เหมียว แมววัดตัวอ้วนดำที่ใครก็คิดว่าแค่นอนกินสบายสบายวันๆเอาแต่หลับบนธรณีประตู ไม่มีใครรู้เลยว่าวัดเก่าแก่แห่งนี้ซ่อนความลับอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ เพชรพญานาคโบราณกำลังถูกคุ้มครองโดยผู้พิทักษ์ที่คาดไม่ถึง คืนหนึ่ง โจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาอย่างเงียบเชียบ หวังขโมยเพชรที่ซ่อนอยู่ในองค์เจดีย์เสียงฝีเท้าดังขึ้นใกล้ เหมียวที่กำลังหลับลึก พลันลืมตาช้าๆ แววตาไม่ใช่ความขี้เกียจอีกต่อไป พลังงานประหลาดเริ่มแผ่ออกมาจากตัวมัน โจรพุ่งเข้าใส่เพชร ทันใดนั้นเหมียวก็กระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วเหลือเชื่อ เขี้ยวเล็บมันไม่ใช่แค่คม แต่มีแสงสีทองส่งประกายเจิดจ้า ร่างมันขยายใหญ่ขึ้นชั่วพริบตา ดวงตากลายเป็นสีมรกตเรืองรอง มันคืออารักษ์วิฬาร์ผู้พิทักษ์เพชรมาหลายร้อยปี โจรพงะหนีด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เหมียวคำรามกึกก้องจนโจรวิ่งหนีไม่คิดชีวิต แสงสีทองห่อหุ้มเพชรพญานาคอย่างแน่นหนา เมื่อทุกอย่างสงบ เหมียวก็กลับคืนร่างเดิม นอนหาวสบายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านยังคงเห็นมันเป็นแค่แมวอ้วนๆ แต่ในใจลึกๆ ทุกคนต่างเริ่มสงสัยในความลึกลับของเหมียว ผู้พิทักษ์ที่ซ่อนเร้นในเงาแห่งวัดโบราณ